คนดังน่าติดตาม อินฟูยูทูบเบอร์ จิน เคท
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับช่องของ somedayou จะเป็นช่องของน้องจินและน้องเคทค่ะสองสาวเพื่อนซี้เพื่อนสนิทที่ได้มาร่วมกันทำวิดีโอด้วยกัน จะเป็นการโม้เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ค่ะรวมไปถึงการใช้ชีวิตต่างๆ และพากินพาเที่ยวคาเฟ่บวกกับสถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆใหม่ๆ ที่น่ารักและออกแนวมินิมอลมินิใจค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีวิดีโอ unboxing ของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินไปช็อปหรือช้อปปิ้งออนไลน์จนทำให้น้องทั้งสองเนี่ยได้รับฉายากับแฟนคลับด้วยค่ะว่า เป็นสองสาวสายป้ายยา การสื่อสารคอนเทนต์ของน้องในช่องนะคะ แรกๆเนี่ยจะเป็นการขึ้นซับไตเติลเป็นหลัก แต่ช่วงหลังๆนี้นะคะ น้องก็เริ่มเขินอายน้อยลง จึงมีการผสมผสานเกี่ยวกับการคุยหน้ากล้องกันด้วย ซึ่งช่องของน้องทั้งสองนะคะ จะเป็นแนวเพลิดเพลิน ชิลและสบายใจค่ะ แถมดูไปจนกว่าจะจบคลิปเนี่ยเรียกได้ว่าโดนป้ายยากับสิ่งของที่น้องๆเขาช้อปปิ้งกันมาเนี่ยหลากหลายตัวเลยทีเดียว และช่องนี้นะคะก็คือช่องของน้องจินและน้องเคทคนดังน่าติดตาม อินฟูยูทูบเบอร์สองสาวสายป้ายยา และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset